กำลังมองหาบ้านสวนกันอยู่ไหมครับ วันนี้มีบ้านสวนทุเรียนเข้ามาสองไร่ ของอำเภอนายาอามจังหวัดจันทบุรีครับ ทุเรียนหมอนทอง สามสิบเก้า ต้น อายุ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ ติดดอกออกผลแล้วนะครับ บ้านพร้อมอยู่นะครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะฮะ บ้านสวยน่าอยู่อาศัยครับ สภาพแวดล้อมดีนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงบรรยากาศดีนะฮะ ร่มรื่นนะครับ ที่ดินของเรานั้นเป็นโฉนดคุดแดงโฉนดนสสี่จครับ เป็นบ้านสวนสมาร์ทฟาร์มเมอร์นะครับ มีกล้องวงจรปิด สิบ ตัวรอบสวน สามารถมอนิเตอร์ สั่งเปิดน้ำไฟทางสมาร์ทโฟนนะครับ อยู่ที่ไหนก็สะดวกสบายทุกอย่าง วันนี้ สอง ไร่ครับ เราขายที่นะฮะ สี่ล้านบาท ราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าคนสนใจครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า Lenthidin Channel